สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ OMG สุกซูเปอร์ 3 ก๊กนะครับทุกคน อันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ175นะทุกคนที่ผมบอกไว้อ่ะ ผมทำอะไรผิดพลาดไปบางอย่างทุกคน ผมเล่นเซิร์ฟไป ผมเล่นประมาณเวล35ป่ะนี่แล้วผมดีให้ดูทุกคนรหัสที่ผมเล่นไป อ่ะรหัสนี้ทุกคนผมเล่นไปแล้วผมไม่นี่เว้ยมันเป็นอีเมลเก่าไงเรามาใส่โค้ดไม่ได้ทุกคนจบเลยรหัสนั้นผมก็เติมไปนะ รหัสนี้ผมก็ได้เติมเพิ่มไปแล้วทุกคน ผมกลัวเล่นไม่ทันไงผมเลยสร้างไอดีใหม่เลยมันใส่โค้ดไม่ได้ทุกคนโค้ดมันบวกเยอะมากเลย อะ ผมก็เลยต้องมาเล่นรหัสเวล6เริ่มใหม่เลยผมก็ รีไปประมาณ10 ครั้งผมกะจะ โคตรหัวร้อนอะทุกคน เนี่ย ผมรีเพื่อเอาอันเนี้ยอันเดียวอะ เนี่ย รีไปเกือบ10 ครั้งทุกคนเชื่อปะ โอ้โหเกินไป ผมรีเกือบ10 ครั้งเพื่อได้ของส้มชิ้นเดียวอะ แล้วผมก็ให้เพื่อนผมช่วยรีไปด้วย ได้ดาบมามั้งดาบ17แต่ก็ไม่ได้เล่นหัดนั้นไง มันได้นี่มาไงนี่แล้วผมพาไปดูเรื่องละหัดผมด้วยโหตอนนี้ผมอยู่1,000 กว่าเลย skin สงกรานต์ก็ได้อยู่นะทุกคนมารับได้ทุกคน ผมไปประมาณ800,000 กว่าไปทุกคน แล้วผมหาให้ ผมชื่อว่าแคทเนี่ยนี่ไงทุกคน <laughs> ทับ49ยังติดอยู่เลย นี่เลยทุกคนรหัสผม โอ้โหเนี่ยผมได้หมวกนี้มาแล้วทุกคน โหโคตรเสียดายเลย ผมซาเล่นมายังไกลอะแต่มันใส่โค้ดไม่ได้มันก็สู้ใครไม่ได้ไง พอดีผมจะทำเส้นทาง Top เซิร์ฟด้วยแล้วก็เลยมาสร้างไอดีใหม่แม่งเลย อ่ะส่วนใครอยากเข้า clan ผมก็สามารถเข้าได้นะแต่ผมปั้นไอดีนี้ให้เข้าได้ก่อนทุกคน clan ชื่อว่า YouTube ตอนนี้อยู่อันดับที่ น่าจะไกลแล้วทุกคน เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนทุกคน <laughs> หาไม่เจอเนี่ยอยู่อันดับ6อ่ะแล้วผมก็จะเอาไอนี้เข้าไปแทนไอดีตัวหลักนะทุกคน อ่ะใครอยากเข้าก็สามารถเข้ามาได้นะทุกคนเซิร์ฟ175นะ YouTube นะทุกคน clan YouTube นะอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเล่นๆก่อนไปดีกว่า ผมก็ต้องมาเล่นฟาร์มยาวๆเลยตอนนี้ผมก็จะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะตอนนี้2 ทุ่มกว่าแล้วทุกคน ผมต้องดันยาวจริงผมต้องซื้อพลังงานเก็บไว้เพื่อไปดันพรุ่งนี้นะทุกคน อ่ะตอนนี้ก็ได้วีมาอีกแล้ว เสียงผมจะแหบๆนะทุกคนเจ็บคอมากติดขี้มันตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มให้ในตัวค่าความโกรธของทีมเราดีกว่า เรายังไม่มีนะ ได้แต่ก๊กอื่นทุกคนไม่ได้ก๊กเราเลยเราเล่น ผมทำตามสัญญานะเล่นงอทุกคน ก๊ก ตัวนี้ผมไม่ได้สุ่มได้นานแล้วทุกคน สายฟ้า10,000 เดียว อ่ะรับใบสุ่มมาทุกคน เดี๋ยวเรามีใบสุ่ม10ค่อยมาสุ่มนะ เก็บไว้ก่อนทุกคนไม่ต้องรีบอ่ะส่วนทองเราขอสุ่มไว้ก่อนแล้วกันช่วงแรกทองหาง่ายอยู่ทุกคนผมขอสุ่มก่อนหาตัว เพิ่มค่าความโกรธ อุ้ยแกทุกคนเป็นอะไรกับบุ๋ยวะเนี่ย โอ้โหติดขี้ไม่ติดสักขี้เลยทุกคนอ่ะ รอบนี้ขอติดขี้สัก130จะเอาตัวเพิ่มความกด ไม่ใช่ก๊กคุณก็ลืม เตียวหุย โอ้โหตัวดีมากเลยแต่ไม่ใช่ก๊กผมว่ะ อ่ะก๊กผมหายไหนก็ไม่รู้ทุกคน สงสัยก๊กผมถูกซ่อนนะ support ผมทุกคนตอนนี้ซูมได้3ตัวเลยนะ โอเคติดขี้5ทุกคนคุ้มละ เราเลิกตัวเพิ่มค่าความกดมาก่อนเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มใช่ไหม กดไป งอกนะโอเคเราเก็บไว้ทุกคนไว้จับคู่ได้ทุกคน ไม่รู้ผมจะเล่นทันแบบนะ ก็1วันนะทุกคน1วันยังไงเหรอ แบบว่าผมแล้วเราเอาตัวเพิ่มความกดมาใช้กันทุกคนแล้วผมจะดันให้ไวสุด แป๊บนึงเอาผมขอทักมาพอดีเลย อ่ะใช้แบบนี้ไปก่อนก็ได้ทุกคน แล้วผมจะไปดันเวลให้สูงสุดในวันนี้ ดูดิจะทันทุกคนหรือไหมทุกคน อ่ะแล้วผมมาอัปเกรด skill ในวันถัดๆไปนะทุกคน